ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมนะครับเรานำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอาหารการกินเนี่ยมาฝากท่านผู้ชมนะครับเป็นประจำตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับทางช่อง
ครับ
3 แห่งนี้แล้วเวลาไปกินอาหารเนี่ยอยากจะเตือนนิดนึงนะครับพวกคุณสองคนสำคัญเนี่ย
อ่ะ ยังไงอ่ะ
ยังไงครับ
เลือกร้านนิดนึงเลือกร้านผมไปกินอาหารร้านร้านหนึ่งเนี่ยผมบอกตรงนะ
อ๋อ
ผมหมดตัวเลย
อุ้ย
เฮ้ยร้านอะไร
ไม่ได้พูดเล่นนะอันนี้พูดจริงผมไม่กินแล้ว
มันแพงขนาดนั้นเหรอ
จริงๆร้านอย่างนี้คุณอย่าไปเพราะว่าไปแล้วมัน
ชื่อร้านบอกได้ไหม
บอกชื่อร้านไม่ได้แต่บอกได้เลยว่าทำไมมันหมดตัว
ทำไมเพราะอะไรหมดตัว
ผมไปกินนะร้านเป็ดนี่แหละ
เป็ด
ร้านเป็ดนี่แหละเป็ด
อุ้ยมันต้องที่อังกฤษนะพวกร้านใหญ่ๆเลยนะ
ไม่เมืองไทยเนี่ยตัวดีเลย
อุ้ย
ร้านเป็ดนี่แหละครับ
มันหมดตัวได้ยังไงอ่ะ
เป็ดตุ๋นครับ
อ๋อเป็ดตุน
เป็ดมันตุ๋นครับ
โอ้ยเจ็บด้วยระดับอาจารย์โอ้โห โอ
อย่าไปอย่าไปฮะเพราะว่าท่าน
้
ใครก็ได้เอานาทีหนึ่งเมื่อกี้กลับ
ไม่ได้อะทำไมเรื่องจริงอะ
อ๋อโอเคใช่ใช่ใช่
มันตุ๋นอะเราจะไปกินทำไมอะมันหลอกต้มเราอะเป็ดตุ๋นทั้งหมดเลยหมด
วันนั้นผมก็โดนเหมือนกันผมไปอีกร้านนึงแต่เป็นร้านข้างทางนะ
ทำไม เหรอ
ยังไง
ครับแต่หมดตัวอย่างนี้เหมือนกัน
ทำไมอะ
ผมไปร้านเนื้อตุ๋น
เอ้ยไอ้นี่มันเล่นซ้ำกันนี่มา
ไอ้พวกนี้
อย่างนี้ไม่เอา
ไอ้เรื่องพวกนี้หมดตัวหนูแต่ว่าเรื่องการไปกินข้าวเราก็ทะเลาะเจ้าของร้านเนี่ย หนูแบบ
ประจำ
ประจำ
ทำไมกินยังไงทะเลาะ
ทำไม
ไปละสั่งข้าวราดแกงธรรมดานี่แหละ
สั่งข้าวราดแกง
สั่งป้าสั่งข้าวราดเอาพะแนงมาข้าวราดแกงมาจานหนึ่ง
ป้าเขาทำไง
สักพักตักมาเอาแกงราดข้าวมา
โอ้โห
แล้วหนูจะกินยังไงอ่ะใช่ไหมล่ะ
เพราะเราสั่งข้าวราดแกง
หนูบอกว่าป้าอันนี้มันข้าวราดแกงก็บอกว่าก็นี่แหละ
แล้วทำแกงราดข้าวมา
ใช่
จำไว้เลยนะครับเจอโก๊ะตี๋เมื่อไหร่นะครับให้ทำข้าวราดแกงให้เขานะครับ
อ่า
เอามาแดงรองล่างข้าวไว้ข้างบนนะเฮ้ยท่านผู้ชมครับวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันฮะอร่อยแถวนี้ของเราวันนี้อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะและเจ้านี้เป็นเจ้าที่ผม3คนและอีกคนหลายๆคนเลยนะฮะนึกถึงอดีตทุกๆ
ครับ
ครั้งเลยนะฮะนึกถึง
แล้วภูมิใจเสนอเลย
และภูมิใจนำเสนอเลยฮะ วันนี้อร่อยแถวนี้ของเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับความอร่อยที่ตลาด
นางเลิ้ง
นางเลิ้ง
ร้านไส้กรอกปลาแนมตลาดนางเลิ้งครับเข้าซอยนครสวรรค์4นะครับเดินผ่านร้านย่าแช่มนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนิดเดียวครับก็จะเจอร้านไส้กรอกปลาแนมอยู่ซ้ายมือเลยครับปักหมุดแล้วตามมาเลยกันได้เลยครับ ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ที่อยู่คู่กับตลาดนางเลิ้งมาถึง3รุ่นแล้วนะฮะกว่า90 ปีนะครับถามใครแถวนั้นก็รู้จักหมดเลยอันนี้จะเป็นอาหารว่างของโบราณที่หาทานยากนะครับแต่ที่ร้านเนี้ยยังคงเอกลักษณ์แบบดั้งเดิมไว้นะครับ คุณย่าท่านเคยทำแบบไหนไว้ก็จะสืบทอดกันมาแบบนั้นเลยครับ เคล็ดลับของไส้กรอกปลาแนมเนี่ยเขาจะอยู่ที่คือตัวไส้กรอกข้าวแล้วก็ไส้กรอกหนูเนี่ยครับเขาจะปรุงรสตามสูตรเฉพาะเลยนะครับยัดไส้ทั้งหมดด้วยมือนะครับแล้วก็ย่างด้วยเตาถ่านหอมๆใหม่ๆทุกวันเลยปลาแนมเนี่ยครับเขาทำจากปลาช่อนนะครับปรุงรสตามสูตรแล้วก็เอามายีใหม่ๆทุกวันเลยมันจะได้ feeling ที่นุ่มนวลแล้วก็หอมมากๆเวลาคุณกินในหนึ่งคำนะครับเครื่องทุกอย่างจะต้องครบนะครับเขาใช้ใบชะพูรองปุ๊บหรือผักกาดหอมก็ได้นะครับห่อใบเมี่ยงแล้วก็ใส่ไส้กรอกแล้วก็ปลาแนมแล้วก็ตามด้วยพวกกระเทียมดองถั่วลิสงคั่วหอมแดงซอยนะครับเข้าปากแล้วนะให้คุณกัดพริกตามอีกนิดนึงถ้าคนชอบเผ็ดนะครับรสชาตินะครับเค็มหวานมันเปรี้ยวหอมเครื่องลงตัวแบบสุดๆเลย ร้านไส้กรอกปลาแนมอยู่ที่ตลาดนางเลิ้งนะครับเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์เลยนะครับตั้งแต่ 10:30 นจนถึงบ่าย 2ฟังไม่ผิดครับขายแค่3ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นรีบมากันนะครับแต่วันนี้อยู่ดมโต๊ะในรายการแล้วครับ
นี
นี่เลยครับ
่ บอกเลยว่าเจ้าเนี้ยเขาเคยมาออกรายการครัวคุณต๋อย
แต่ เสียดายบอกไว้เลยว่าเจ้านี้
ครับ
นานแล้วนะฮะ
มาแล้ว
นานแล้วครับนานแล้วครับ
นานแล้วแต่ตอนนั้นบอกตรงๆเลยนะว่ายังไม่มีช่วง
ไม่กินถือว่าผิด
อร่อยแถวนี้
ยังไม่มีอร่อยแถวนี้ไม่กินถือว่าไปต่างจังหวัดนะครับ
หรือว่า ใช่ใช่ใช่
ถ้าไม่ว่างไปทางด้านนู้นก่อนได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ คุณย่าก็อยากมาดีนี่นะครับแต่คุณย่าแก่แล้วมาไม่ไหวจริงๆครับก็อย่างว่านะครับร้านนี้ก็ประวัติศาสตร์ไม่ค่อยเก่าแก่เท่าไหร่นะ90
ใช่ใช่ใช่
ปีฮะ
50 ปี
ทำต่อไปเรื่อยๆอีก10 ปีเท่านั้นนะ
100ละ
100 ปีแล้วเนี่ยวิธีกินนะเนี่ยอย่างที่คุณโก้กินเนี่ยแต่ว่าวิคุณโก้กินไม่หมดจริงๆอ่ะที่เขาพูดคืออย่างนี้วางอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
คำใหญ่จังอ่ะ
วางงี้วางคู่เลย
แล้วก็นี่แล้วก็มีพริกอย่างนี้2 เม็ดนี่นะแล้วก็บีบนี่บีบนี่อย่างนี้มะนาวลงไปหน่อยแล้วก็เอาหอมใส่ลงไปนี่ดูนี่
แล้วก็ห่อเลย
นี่ครับนี่จะเป็นครั้งแรกที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับ
แบบ
ก็เห็นเหมือนเดิมอ่ะ
กัดได้แค่นี้ครับกัดใหญ่กว่านี้ไม่ไหว
โธ่ ผมก็นึกว่าเห็นอาห่อผมก็นึกว่าอาเอ้ยครั้งแรกจะได้เห็นน่าจะเข้าทั้งขบวนเลยอะไรเงี้ย
ไม่ ตอนแรกกะจริงครับ ไม่รอดครับ
อย่าลืมนี่คือร้านไส้กรอกปลาแนมอยู่ที่ตลาดนางเลิ้งนะครับคุณผู้ชมครับเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 10:30 นถึงบ่าย 2ขายแค่3ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นให้คุณผู้ชมรีบไปนะครับถ้าอยากทานรสชาติอร่อยอร่อยแบบนี้นะครับ
แล้วไม่มีทำเพิ่มครับ
หมดแล้วหมดเลย
ไม่มีหนูหมดแล้วหมดแล้วฉันจะสั่งวันนี้ไม่สนนะไม่สนนะ
ไม่ มีมีแค่นี้เลย
อันนี้เบรกแรกเดี๋ยวเบรกสองอ่ะ
ทำไม
เรื่องเรียนกันหน่อยนะ
อ่ะ
ทำไม
หนูต้องไปขึ้นศาล
เฮ้ย
อ่ะขึ้น
นี่ฮะท่านผู้ชมเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าไง
คือหนูไปกินร้านอาหารไปกินร้านส้มตำ
มีปัญหา
เขาเอามะละกอตำให้หนู หนูกำลังฟ้องศาลอยู่ตอนนี้
ตอนนี้กำลังมีเรื่องมีปัญหาอยู่
อ๋อสั่งส้มตำแต่ได้มะละกอตำมา
ร้านเดี๋ยวนี้จริงๆนะ
ยังไงขึ้นศาลหนูก็ชนะเชื่อหนูเนี่ย
นี่ผมบอกตรงจริงนะนี่เจ้าเล่ห์เพทุบาย
หลอกลวงหลอกลวง
อย่างนี้เจ้าเล่ห์เพทุบาย
เขียนว่า
หมายถึงร้านใช่ไหมครับ
ร้านส้มตำ
ไอ้นี่ฮะเจ้าเล่ห์เพทุบายฮะพักตรงนี้สักครู่พวกสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพวกช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ คาราบูบีฮุนครับ เป็นเมนูซึ่งอร่อยมากท่านผู้ชม
ครับมันสดชื่นมากเลยนะ
รสชาติจัดจ้านแล้วเราคนไทยรู้สึกเฮ้ยประทับใจ
มีอะไรจะถามไหมครับ
Give me the money please.
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ครัวคุณต๋อย